จ้าหวัดดีจ้าพี่น้องจ๋า มาแล้วมาแล้วจ้า วันนี้มาชวนพี่น้องกินข้าว วันนี้แกงเครื่องในไก่มะเขือขื่นจ้ะ นี่มะเขือบ้านๆเราอะจ้ะพี่น้องจ๋า หลังบ้านมะเขือหลังบ้าน จ้ะ มากินด้วยกันจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ มาเลยมากินแกงมะเขือขื่นด้วยกันจ้า มะเขือหลังบ้านไม่ใช่มะเขือตลาดนะจ๊ะ แกงใส่เครื่องในไก่จ้ะพี่น้องจ๋า นึก อยากจ้ะนี่ เจ๊สุพาอยากจ้ะ ก็เลยจัด เจ๊ก็เลยจัดเลยจ้ะ ต้องขออภัยพี่น้องนะแสง แสงมันจะสว่างสะท้อนซะหน่อยจากข้างหลัง แล้วโทรศัพท์เจ๊ก็มีปัญหานิดหน่อย อยากได้ โทรศัพท์ดีๆสักเครื่องหนึ่ง อันนี้มันนานแล้วจ้ะมันเก่าแล้ว มันร่วงมันหล่นมามันก็เลยแบบ กระทบสะเทือนมาเยอะ <laughs> มันก็เลยแบบต้องใช้แบบ หลุดหลุดหล่นหล่น มาพี่น้องจ๋าแกงมะเขือขื่นเครื่องในไก่จ้าจ้ะมากินด้วยกันจ้ะ อืม อร่อยจ้ะพี่น้องจ๋าไม่ผิดหวังจ้ะ สไตล์เจ๊สุ <laughs> อืมมะเขือขื่นนี่ก็แกงอร่อยเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยจริงๆจ้ะ อืม อืม นี่จ้ะพี่น้องจ้ะอร่อยจริงจ้ะ อืม เจ๊สุพาอยาก ก็เลยจัดให้เลยจ้ะจัดให้ตัวเอง <laughs> นี่จ้ะพี่น้องจ๋าไม่ผิดหวังจ้ะ อืม อืม ไม่ผิดหวังจ้าไม่ผิดหวังอร่อยจริงๆจ้า พี่น้องจ้า นี่จ้ะ อร่อยจ้ะพี่น้องจ๋าอร่อยจ้า มากินด้วยกันจ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะอร่อยจ้ะพี่น้องจ๋าอร่อยจ้ามาจ้ะ ง่ายๆสไตล์เจ๊จ้ะ เราอยากกินอะไรแล้วก็ จัดไปน้องพี่น้องเนาะ อย่าได้รอ อยากอะไรก็จัดไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อย่าได้รอจ้ะ อร่อยจริงๆเนาะมะเขือขื่น ก็ไม่มีอะไรมากจ้ะ ก็ผัดพริกแกง แล้วก็มีเครื่องในไก่ แค่นั้นแหละมะเขือขื่นง่ายๆจ้ะ ไม่มีเคล็ดลับ <laughs> ที่เรานึกอยากทำอยากกินจ้ะ เจ๊สุพาอยากจ้ะ ต้องกิน อืม
สร้างดำยาก แข่งเป็น
จ้ะ อร่อยจริงจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะ จ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้ะ กด ซับสไครบ์ ด้วยจ้า จ้ะ ขอบคุณจ้า